สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นเรื่องใหม่บทที่สาม การวัดความยาวอ่ะตอนนี้นักเรียนก็ต้องเรียนในหนังสือเรียนก่อนนะคะ เพราะว่าแบบฝึกหัดอยู่ที่คุณครู เดี๋ยวค่อยมารับคืนไปวันวันที่เขานัดอ่ะตอนนี้เราก็จะเรียนในหนังสือเรียนกันก่อนกับใบงานออนไลน์นะคะ เดี๋ยวครูส่งให้หลังจากที่เราเรียนเนื้อหาเสร็จ อ่า ไปดูกันที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าในหนังสือเรียนนะลูก ในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า อ่า อันดับแรกเราก็จะต้องรู้อะไรก่อนคะ หน่วยของการวัด หน่วยของการวัดนะคะ เบื้องต้นนักเรียนรู้จักหน่วยเป็นเซนติเมตรไหมคะ อ่า เราจะเริ่มกันที่เซนติเมตร การวัดความยาว เป็นเซนติเมตรนะคะ วันนี้หน่วยเป็นเซนติเมตรก่อน วัดยังไง ไหนลองมาดูซิ คุณครูถามว่า วัดความยาวของดินสอได้อย่างไร นักเรียนมีไม้บรรทัดหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เอาดินสอมาวาง แต่ แต่เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้เริ่มที่เลขหนึ่ง ตรงนี้ อ่า เราเริ่มที่เลขอะไรลูกเลขสามนะคะ เราเริ่มที่เลขสาม แล้วก็ดินสอก็ยาวไปจนจบเลขสิบเอ็ด อ่า คุณครูถามว่าวัดความยาวของดินสอได้อย่างไร เด็กหญิงบอกว่า ไม้บรรทัดมองไม่เห็นตัวเลขศูนย์ อ่า เด็กชายบอกว่าต้องนับอะไรคะ นับจำนวนช่อง นับจำนวนช่องหมายถึงอะไร ก็นับเป็นช่องไปแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ย ช่องที่หนึ่ง ต่อไปก็ช่องที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ได้ทั้งหมดแปดช่อง ใช่ไหม ก็คือการนับช่องที่ของของเราในโจทย์นี้ก็คือดินสอวางเทียบกับไม้บรรทัดเนี่ย เริ่มจากเลขสามจนถึงเลขสิบเอ็ดเนี่ย นักเรียนนับช่องเซนติเมตรเนี่ยได้แปดช่อง เพราะฉะนั้นดินสอก็จะยาว แปดเซนติเมตร อืม เซนติเมตรสามารถเขียนเป็นตัวย่อได้ ก็คือ ซอโซ่มอม้าจุดนะคะ อันนี้คือตัวย่อของเซนติเมตร อ่า แบบนี้ นะคะ และถ้าเราไม่รับช่องมันยาวเกินไปอย่างเงี้ย นักเรียนนับช่องไม่ไหวจะทำยังไง อ่า นักเรียนก็มาดูตัวอย่างถัดไป นะคะ กรณีที่มันยาวเกินไปนะคะ ยาวเกินแล้วเราก็นับช่องไม่ได้ นักเรียนจะต้องทำอะไรคะ อ่า สังเกตก่อนอันดับแรก ปลายดินสอด้านหนึ่งอยู่ที่เลขสาม อ่า และอีกข้างหนึ่งตรงกับตัวเลขสิบเอ็ด ดังนั้นเราจะหาความยาวได้จากการนำตัวเลขมากก็คือ สิบเอ็ด ลบตัวเลขน้อยก็คือเลขสาม สิบเอ็ด ลบสาม เท่ากับ แปด เซนติเมตรเหมือนกัน แบบนี้นะคะ เอาตัวเลขมากตั้ง แล้วลบด้วยตัวเลขน้อย ก็จะได้เหมือนกัน อย่างเช่นตัวอย่างถัดไป โจทย์ถามว่าไม้กวาดยาวกี่เซนติเมตร อ่ะ นักเรียนดูนะคะ ด้าน ด้าน ด้านหนึ่งของไม้กวาดเนี่ยตรงกับเลขสิบ อีกด้านหนึ่งวางเทียบกับไม้แล้วอยู่ที่เลขเก้าสิบ อ่า แบบนี้แสดงว่าเราวัดความยาวเริ่มที่เลขสิบ สิบ เซนติเมตร และยาวไปจนถึง เก้าสิบ เซนติเมตร อยากรู้ว่าไม้กวาดยาวกี่เซนติเมตรทำยังไง เอาเลขมากตั้ง เก้าสิบ ลบเลขน้อยคือ สิบ เก้าสิบ ลบสิบ เหลือ แปดสิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่าไม้กวาดยาว แปดสิบ เซนติเมตร อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทีนี้เขาจะให้นักเรียนช่วยกันบอกความสูงของพ่อพี่และน้อง เราก็จะมาดูก่อน คุณพ่อยืนที่เลขอะไร นี่นักเรียนต้องดูนะ เดี๋ยวครูขยายรูปให้มันเต็มๆ คุณพ่อยืนอยู่ที่เลขอะไรคะ นี่คุณพ่อยืนอยู่ที่เลขศูนย์ คุณพ่อยืนเลขศูนย์ แสดงว่าเราเริ่มจากศูนย์ได้เลย อ่า เริ่มจากศูนย์ได้เลย นับขึ้นไปจนถึงหัวคุณพ่อ คุณพ่อนี่ตรงนี้นับที่หัวนะคะ วัดส่วนสูงไม่นับที่มือนะลูก นับที่หัว ดูที่หัว หัวตรงกับเลขอะไร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่า เพราะฉะนั้นคุณพ่อสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร นี่ไง อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร นะคะ ต่อไป ใคร พี่ พี่ พี่คือคนตรงกลางนะคะ พี่เริ่มที่เลขอะไรลูก พี่ไม่ได้ยืนจากบนพื้นดินเนี่ย พี่เขายืนบนกล่องเห็นไหม เนี่ยเขายืนบนกล่อง เริ่มที่เลขอะไร มีเส้นประไปให้นักเรียนดูเนี่ย เริ่มที่กล่อง เลข สี่สิบ อ่า ยืนไปจนถึงข้างบนหัวเนี่ย หัว สูงอยู่ที่เลข หนึ่งร้อยหกสิบ พี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะ เพราะเขาเริ่มที่ยืนบนลังที่ สี่สิบ เซนติเมตร เพราะฉะนั้นการคิดความสูงของพี่ก็จะได้ พี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ เลขน้อย สี่สิบ เนาะ เมื่อกี้ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ลบ สี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร จะได้ความสูงของพี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร อ่ะ ต่อไปความสูงของน้อง มาดูที่น้อง น้องยืนบนกล่องสองชั้น น้องยืนบนกล่องสองชั้นนะคะ กล่องของน้องตรงนี้ อ่า อยู่ที่เลข แปดสิบ และหัวของน้องอยู่ที่เลข หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบ แปดสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ เซนติเมตร อันนี้คือความสูงของน้อง มีคำถามเพิ่มนะคะ เขาถามว่าถ้าเพิ่มกล่องที่พี่ยืนอีกหนึ่งกล่อง หัวของพี่อยู่ที่ระดับกี่เซนติเมตร อ่ะ หมายถึงว่าพี่คือคนตรงกลางนี่นะ คนตรงกลางเนี่ย กางเกงสีส้มอ่ะ อ่ะ พี่ยืนอยู่บนกล่องหนึ่งกล่อง ถ้าเพิ่มกล่องอีกชั้นหนึ่ง อีกหนึ่งใบ หัวของพี่นะคะ หัวของพี่อยู่ที่ระดับกี่เซนติเมตร หัวเขา นักเรียนก็จะต้องทำยังไง เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ความสูงเพิ่มขึ้นไป นักเรียนมาดูก่อน ว่ากล่องเนี่ย ความสูงเท่าไหร่ อ่า เราดูกล่อง กล่องหนึ่งใบ ดูใบที่พี่ยืนก็ได้เนี่ย จากศูนย์บนพื้นดิน อ่า สูงขึ้นไปจนถึง หน้ากล่องที่พี่ยืนทับอยู่นะคะ ความยาว สี่สิบ สี่สิบ เซนติเมตร ถ้าเพิ่มอีกหนึ่งกล่องแปลว่าอะไร เพิ่มอีก สี่สิบ เซนติเมตร อ่า กล่องหนึ่งใบ สี่สิบ เซน ขอเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะ นักเรียนก็จะต้องนำความสูงของพี่บวกเข้าไปอีก อ่า หัวพี่นะคะ ไม่ใช่ความสูงลูก หัวที่พี่อยู่ตรงนี้ หัวตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีก สี่สิบ เซนติเมตร อ่า หนูก็บวกเพิ่มขึ้นไปจากความสูงตรงนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกขึ้นไปอีก สี่สิบ เท่าไหร่ บวกอีก สี่สิบ สมอ ก็จะได้ หนึ่งร้อย หัวขณะนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บวก สี่สิบ เท่ากับเท่าไหร่ สองร้อย เซนติเมตร แบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนก็จะตอบว่าหัวของพี่อยู่ที่ระดับ สองร้อย เซนติเมตร อ่า พอเข้าใจไหมครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อ่า เขาบอกว่าให้นักเรียนบอกความสูงหรือความยาวสิ่งต่อไปนี้ อ่า ตอนนี้เรายังเรียนเป็นเซนติเมตรอยู่นะคะ คุณครูถามว่าขวดน้ำสูงกี่เซนติเมตร อ่า นักเรียนดูขวดน้ำก่อน ขวดน้ำเริ่มที่เลข สอง เห็นไหมคะ อ่า ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะลูก เริ่มที่เลขสอง สูงขึ้นไปเลขเก้า อ่า อยากรู้ว่าสูงเท่าไหร่ ทำยังไง เอาเลขมากตั้งลบเลขน้อย เก้าลบสอง เท่ากับ เจ็ด เพราะฉะนั้นขวดน้ำก็จะสูง เจ็ด เซนติเมตร ต่อไปคุณครูถามอีกว่า กล่องนมสูงกี่เซนติเมตร นักเรียนก็เริ่มนะคะ จากเลขน้อยข้างล่างเนี่ย ไม่นับข้างล่างนี้นะลูก ตรงนี้ไม่ใช่นะคะ กล่องนม นักเรียนก็ต้องดูที่กล่องนม เนี่ย กล่องนม อ่า เริ่มที่ เก้า เซนติเมตร สูงเลขที่สูงที่สุดนะคะ ยี่สิบเอ็ด อ่า ทำยังไง อยากรู้ก็เอาเลขมาก ยี่สิบเอ็ด ลบ เก้า ได้เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ลบ เก้า หนึ่ง ลบ เก้า ได้ไหมคะ หนึ่ง ลบ เก้า ไม่ได้ ยืม อ่า เดี๋ยวคุณครูจะลบแนวตั้งนะคะ เผื่อบางคนยังไม่ถนัด อ่า ลบกับ เก้า หนึ่ง ลบ เก้า ไม่ได้ขอยืม สอง สอง เหลือ หนึ่ง หนึ่ง ยืม สอง มา สิบ เป็น สิบเอ็ด ลบ เก้า ได้ สอง หนึ่ง ไม่ต้องลบกับใครก็ดึงลงมา เพราะฉะนั้นกล่องนมสูง สิบสอง เซนติเมตร แบบนี้ อ้าว ทีนี้เป็นความยาว ความยาวนะคะ ดูความยาว ไม้พาย ไม้พายก่อน ไม้พายเริ่มที่ ยี่สิบ อ่า นี่นะคะ นักเรียนก็ดูตรงนี้เลข ยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ทำยังไง เอาเลขมากตั้ง ลบด้วยเลขน้อย นะคะ หนึ่งร้อย ลบ ยี่สิบ ได้ แปดสิบ เซนติเมตร อ่า ไม้คทาล่ะ ไม้คทานะคะ เริ่มที่เลขสิบ ยาวไปจนถึง หนึ่งร้อย อ่ะ หนูก็เอา หนึ่งร้อย ตั้ง ลบด้วย สิบ จะได้ เก้าสิบ เซนติเมตร แบบนี้นะคะ ไม่ยากเนาะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำใบงานกันค่ะ